สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาผัดเผ็ดกบกันนะคะทุกคน ก่อนอื่นก็ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ บ่ต้องใส่หลายเด้อค่ะ แล้วก็ใส่ พริกกระเทียมที่เราโขลกลงไปเลยค่ะ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ตามเอาที่สะดวกเลยนะคะเด้อ แล้วเราจะใส่น้ำล้างครกลงไปนะคะ คั่วให้หอมๆ คั่วให้หอมๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำล้างครกลงไป หลังจากนั้นเราก็ใส่กบลงไปนะคะ ผัดเผ็ดกบ อบ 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 พอเราผัดกบมาได้จนว่าสุกแล้วนะคะเนาะ ปรุงรสชาติค่ะ ซอสหอยลงไปเลยค่ะ ผัดเผ็ดกบ ตามด้วยซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว ผงนัว อันนี้น้อยเดียวใส่เลยเลยค่ะเนาะ ตามด้วยน้ำตาลจักหน่อย ตามด้วย รสดีค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเด้อค่ะ อันนี้น้ำกบเพิ่นออกมานะคะ เดี๋ยวจะผัดให้แห้งๆ เราใส่น้ำกบไปพร้อมแล้วก็ เติมน้ำไปด้วยนะคะ กบของเราจะได้สุกนะคะเนาะ ผัดไปให้แห้งๆเลยเด้อค่ะ เราก็จะใส่ พริกไทยสดลงไปค่ะ ตามด้วยพริกหยวก คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ชิมดูค่ะ แซ่บ ใส่กระชายลงไปค่ะ กระชายใส่เยอะๆ จะได้หอมๆ พริกแดงเขาบ่มีเขาก็ใส่พริกเขียวนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน รอจนกว่า น้ำมันจะยุบเนาะค่ะเนาะ เราต้องการผัดแห้งๆเนาะค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้อง ดู ซูมให้เบิ่งใกล้ๆ เดือดปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดเลยค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้อง เตรียมจานไว้รอเลยนะคะ ใส่ใบยี่หร่าค่ะ ตามด้วยใบกระเพรา ถิ่มลงไปเลยค่ะ เมนูนี้แซ่บเผ็ดร้อน ผัดต่อค่ะ โอ้ย หอมมาก อยากให้ทุกคนได้กลิ่นนำเด้ค่ะพี่น้อง หอมมากๆ เลย ผัดเผ็ดกบกบ เราจะผัดให้แห้งๆ เลยค่ะ แซ่บเลียสองค่ะพี่น้อง แห้งได้ที่แล้วค่ะ พอค่ะ ปิดแก๊ส พร้อมตักเสิร์ฟได้เลยค่ะเพื่อนๆ ผัดเผ็ดกบ โอ้ย เหี่ย ผัดเผ็ดกบกบกบ มาทานด้วยกันเด้อค่ะเพื่อนๆ จ้า เสร็จเรียบร้อยค่ะ ผัดเผ็ดกบของเรา สีสันหน้าตาก็จะประมาณนี้แหละค่ะเนาะ นี่ค่ะ ผัดเผ็ดกบ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกการรับชมด้วยค่ะ ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ